ท่านผู้ชมครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นได้มีการประชุมประจำเดือนอย่างต่อเนื่องนะครับและในวาระนี้ก็เป็นการประชุมตามวาระเช่นเดียวกันรายละเอียดของการประชุมเป็นอย่างไรท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยจะมาชี้แจงให้ท่านฟังในช่วงของหน้าต่างกทครับ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับมีท่านจุฬารัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับและก็มีกรรมการกลางประชุมกัน แล้วก็ ที่ปรึกษาคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยอีก7ท่านได้มาประชุมกัน วาระสำคัญของวันนี้ในการประชุมคือการรับรองฮาลาลนะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับและก็การทำหนังสือถึงรัฐบาล ในเรื่องของฮาลาลของประเทศไทยนะครับนี่ตอนนี้เราก็เตรียมโดยท่านจุฬามนตรีจะลงนามเสนอไปทางรัฐบาล นะในเรื่องของข้อขัดข้องอะไรต่างๆนะครับเพื่อการเพิ่มของการส่งออก และการท่องเที่ยวของประเทศไทยในตรงนี้นะครับแล้วครั้งต่อไปเราก็จัดประชุมกันที่อยุธยานะครับที่รีสอร์ทอยุธยาเพื่อจัดสัมมนาคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและหน่วยตรวจฮาลาลนะครับหน่วยรับรองฮาลาลทั้งประเทศซึ่งมีอยู่ 41 หน่วยนะครับมีผู้เข้าร่วมประชุมก็ประมาณ 400 คนนะครับจะเชิญท่านรัฐมนตรีมนัญญา ชัยเศรษฐ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรเข้ามาเป็นประธานในที่ประชุมตอนนี้ได้ติดต่อไปเบื้องต้นแล้วนะครับเพื่อจะได้ เตรียมการในเรื่องของการรับรองฮาลาลต่อไปหลังจากที่ว่าเราประชุมเราก็แบ่งย่อยส่วนย่อยต่างๆข้อขัดข้องของการรับรองฮาลาลว่ามีอะไรบ้างจะปรับปรุงยังไงในส่วนตรงนี้โดยมีรัฐมนตรีช่วยควบคุมในตรงนี้ด้วยครับ